สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับผมอยู่ผมเบนซ์นะครับผมวันนี้ก็ จะมาสอนวิธีการตั้งมาโครปืนลูกซองนะครับผม เป็นสูตรมาโคร delay สี่นะครับผม delay สี่ แล้วก็จะมาตั้งแบบสองแบบนะครับผมคือแบบคลิกทีละครั้งนะครับผมคลิกทีละครั้งแล้วก็แบบคลิกค้างนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าคอมผมนะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊ก หกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ สเปคคอมก็การ์ดจอ เก้าห้าศูนย์ เอ็ม นะครับผม แรม สิบหกกิกนะฮะ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับผม สองร้อยสี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับสเปคผม หกสิบเฮิร์ตซ์นะ โอเค วิธีการตั้งมาโครนะผม ก่อนอื่นให้มาที่เมาส์ครับผม เมาส์ที่ผมจะสอนตั้งเป็นเมาส์ Razer นะครับ เมาส์ Razer โปรแกรม driver เป็น Synapse สาม นะครับ มาที่เมาส์นะครับผม ก็ให้สร้างโปรไฟล์ก่อนนะครับ ให้ได้สัก สองโปรไฟล์ครับผม ให้สร้างมาสองโปรไฟล์นะ วิธีการสร้างก็ กดตรงนี้ กด add เปลี่ยนชื่อนะครับ ว่าตั้งชื่อที่เราจะตั้งครับผมก็ตั้งไป ให้สร้างมาสองโปรไฟล์นะครับผม ให้สร้างมาสองโปรไฟล์นะฮะ พอสร้างมาปุ๊บนะฮะ ก็มาตั้งมาโครนะฮะ มาโครนะครับ อ่า อันนี้ผมลองอัดคลิปแล้วทดสอบไปแล้ว โอเค วิธีการสร้างมาโครกดปุ่มบวกตรงนี้ฮะ แล้วกดตั้งชื่อเป็น อ่า ซอง แบบที่หนึ่ง ถ้ามีเสียงเสียงรถเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะ แต่จริงๆมันไม่น่าจะมีหรอกไอ้เหี้ย แต่ก็มีนะ เวลาตีหนึ่งอะ ซองแบบที่หนึ่งนะครับผม เป็นซองแบบคลิกทีละครั้งนะครับผม คลิกทีละครั้งนะ ก็กดตรงปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ กดใส่ delay ไปเป็น อ่า ใส่ delay ไปเป็น อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ delay สี่นะ กด record นะครับ กดคลิกซ้าย สาม หนึ่ง นะ กด stop เอาคลิกซ้ายตรงนี้มาวางไว้ด้านล่างของเลขสามตรงนี้นะ แล้วก็ปรับอันบนเนี่ย ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือศูนย์นั่นแหละ เอาง่ายๆ แบบนี้นะครับผม แค่นี้ได้แล้ว แล้วก็มาที่เมาส์นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ของทุกคนอ่ะ มันจะเป็นเมาส์ button ห้านะครับ ให้กดไปที่เมาส์ button ห้านะครับ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจผมนะ มาที่เมาส์ button ห้านะครับ ไม่ต้องสนใจว่าของผมเป็นมาโครนะ ให้กดเข้ามาเลยนะครับ อ่า พอกดมาปุ๊บ มาที่ Switch Profile นะครับ เรื่องสุดท้าย แล้วก็ปรับเป็นมาโครนะครับ ปรับเป็นมาโครที่เป็นโปรไฟล์ที่เราสร้างนะครับผม นะ โอเค พอปรับเสร็จปุ๊บกด save นะครับ จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราเวลาเราสลับเอ่อสลับโปรไฟล์เงี้ยก็กดปุ่ม mouse button ห้าปั๊บเราก็จะได้มาเป็นอีกโปรไฟล์หนึ่งที่เราสร้าง แล้ววิธีการ เอ่อเซตก็เอา mouse button สี่เป็นคลิกซ้ายนะครับ mouse button สี่เป็นคลิกซ้าย เอ่อเดี๋ยวเอาเป็น default อ่า mouse button สี่นะครับผมเป็นคลิกซ้ายก็กดมาที่ mouse function แล้วก็เป็น left click แล้วก็กด save ไป ส่วนคลิกซ้ายของเราก็มาที่ macro เลือกเป็น macro ที่เราใช้ก็คือซองแบบที่หนึ่ง แล้วกดคลิกทีละครั้งกด save โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยการตั้งค่านะครับผมมาที่การตั้งค่าก่อนมาที่วิดีโอนะครับผม ผมแนะนำให้ตรง เอฟ พี เอส เนี่ยระบุผู้ใช้นะครับ แล้วก็กดเป็น เอ่อสองร้อยนะครับสองร้อย เอฟ พี เอส ซองที่ผมจะใช้ test ก็คือเป็นซองเอ่อ ซอมบี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนะ ฝึกซ้อม อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับผมแบบที่หนึ่งนะคลิกทีละครั้งนะครับ ว่าไอภาพเนี่ยภาพที่ผมปรับเป็นภาพกลางนะครับไม่ได้ภาพต่ำนะแนะนำให้ภาพภาพต่ำนะผมเล่นซอง โอเคฮะก็เริ่มแล้ว เอ้ยเดี๋ยวกดแบบไม่มาโครก่อนนะ อันนี้คือแบบไม่มาโคร mouse button สี่นะ อันนี้คือแบบไม่มาโครนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูแบบมาโครบ้างครับ <laughs> ทุย ลิ้นไก่สั้นนะ โอเคเดี๋ยวมาดูแบบ คลิกมาโครบ้างฮะ อันนี้คือแบบคลิกแบบทีละครั้งนะครับผมอันแรกก็คลิกแบบมาโครนะ ออกทุกเม็ดนะครับผมออกทุกนัดเลย เนี่ยออกทุกนัดเลยจับจังหวะพยายามจับจังหวะดีๆนะแต่มันก็ไม่ได้จับจังหวะยากครับ ดีเลย์สี่นะครับ อันที่วืดนี่คือมันไม่เกี่ยวว่ามาโครมัน ต่ำเกินไปนะมันเกี่ยวคือเราจับจังหวะไม่ดีฮะ ผมเนี่ยเนี่ยตามนี้เลยอะ ดูเอานะ มันต้องจับจังหวะเองนะสำหรับคลิกทีละครั้งเนี่ย จับจังหวะดีก็ไม่วืดฮะนี่เห็นไหม ออกทุกเม็ดครับออกทุกนัดเลย ที่ไม่ออกนี่คือจับจังหวะไม่ดีเองนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองกันนะผมว่ามันเป็นยังไงนะ อ่าโอเคครับผมก็ประมาณนั้นนะสำหรับมาโครแบบที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันบ้างนะผม แบบที่สองก็เหมือนกันนะก็กดมาที่มาโครเหมือนเดิม ก็ กดบวกนะครับผมเขียนเป็น ซองแบบที่ ไม่ต้องตั้งชื่อตามเหมือนผมนะก็ตั้งชื่อคุณเลยนะก็กดเหมือนเดิมครับกดปุ่มสามเหลี่ยมใส่ delay เข้าไป ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ record นะ กดคลิกซ้าย สาม หนึ่ง นะครับกด stop นะครับ แล้วก็เอาอันนี้ คลิกซ้ายอันนี้มานะครับเอาไว้ด้านล่าง เลขสามแบบนี้นะครับ ข้างบนก็เป็น เลขศูนย์นะครับผม ส่วนอันล่างเนี่ยอันล่างเนี่ยเปลี่ยนละ เราจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุด สี่ศูนย์ศูนย์ เอ้ย สี่ศูนย์แปด นะครับผมแล้วกด enter ไป ก็มาที่เมาส์ครับผมเหมือนเดิมครับกดเมาส์ button ห้าเพื่อสลับโปรไฟล์แล้วก็กด อ่านี่นะเปลี่ยนเป็นมาโครแบบที่สองนะครับแล้วก็มาเรียกตรงนี้จากคลิกค้างเอ้ยคลิกคลิกทีละครั้งเนี่ยมาเป็นอันสุดท้ายคือคลิกค้างนะครับ แล้วกด save ไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับผมว่ามันจะรัวไหมนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นแบบที่สองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะ ก็อันนี้จะเป็นแบบ คลิกธรรมดาไม่มาโครนะครับ เนี่ยคลิกธรรมดานะครับผม ขออภัยเสียงรถด้วยนะ เนี่ยคลิกธรรมดานะ ไม่มาโครนะนี่แบบนี้เลยทีนี้มาดูคลิก เอ่อมาโครบ้างครับ คลิกค้างเลยนะ เป็นไงครับอันนี้คลิกค้างนะครับต่างจากมาโครแบบที่หนึ่งไหม มีเวิร์ดหนึ่งนัดนะ คือถ้าไม่อัดคลิปอะถ้าไม่อัดคลิปอะผมบอกเลยว่าแม่งออกทุกเม็ดอันนี้ผมอัดคลิปนะเอ้ยช่วยอัดอัดคลิปนะครับใช้ โอ บี เอส โอ บี เอส อัดนะ มันก็เลยแบบมีวืดนะครับเห็นไหมเห็นไหมมันวืดมันวืดเพราะผมอัดคลิปนะของคุณถ้าคุณเอาไปเล่นแบบไม่อัดคลิปอะมันยังไงมันก็ออกทุกเม็ดครับเชื่อผม หรือถ้ามันมันวืดจริงๆถ้าคุณแบบไม่ได้อัดคลิปวิดีโอแล้วมันวืดจริงๆให้ปรับเลขท้ายนะจากสี่ศูนย์แปดเป็น สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งห้า สี่ สี่สองศูนย์ประมาณนี้ ปรับเลขท้ายเอานะครับ เนี่ยออกทุกเม็ด แต่ที่ไม่ออกนี่คือผมอัดคลิปวิดีโอไงถ้าแบบเล่นปกติไม่อัดคลิปอะยังไงก็ออกหมด เนี่ยวืดวืด แล้วปรับภาพต่ำนะอย่าปรับภาพสูงเหมือนผมนะอันนี้ผมปรับภาพสูงนะ อ่าประมาณนี้โน้ตบุ๊กผมได้แค่นี้แหละหกสิบเฮิร์ตซ์ยิงรัวได้แค่นี้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าสำหรับการสอนตั้งมาโครเมาส์ Razer Synapse สาม โปรแกรม Synapse สาม นะครับผมเป็น delay สี่นะครับ โน้ตบุ๊กหกสิบเฮิร์ตซ์ก็สามารถมี delay สี่ใช้ได้ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าผมจะสอนการตั้งมาโครเมาส์ Signo นะครับผม Signo จี เอ็ม เก้าแปดหนึ่งนะ จี เอ็ม เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสอง นะครับผม สองรุ่นนี้นะว่าสอง driver ตัวเดียวกันนะเดี๋ยวผมจะสอนตั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม